สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผมเช่นเคย Mr.N นะครับ วันนี้มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอยากเห็นสวมใส่ให้ผมอัปเดตสวมใส่ตัวละครผมเนาะให้ทำแบบละเอียดนะครับ ก็คือโอเคเดี๋ยวผมจะทำแบบละเอียดเลย เอาทุกชิ้นเลยเนาะเพราะว่าเพื่อนๆอยากเห็นเนาะกับ ของใส่ผม สวมใส่ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ เริ่มจากหูก่อนแล้วกัน หูแวมนะครับ อันนี้หูแวมบวก7เนาะ ในตลาดก็ไม่แพงครับ ยังไม่มีเงินอัพเพิ่มเนาะ แล้วเข้าไปได้หูแวมบวก9มา เพิ่งอัพมานะครับ หูแวมบวก9มา ได้มา340หรือ350 M นะผมจำไม่ได้ ประมาณนี้เนาะก็จะเป็นคอนะครับ คอบวก10ครับยังไม่มีเงินขยับครับ คอยังนิ่งไว้อยู่ แล้วกำไรผมใส่กำไรนี้นะครับ กำไรดัน135ส้มนะ คิ damage 16นะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นกำไรไฟนะครับ กำไรไฟบวก7 M8 นะครับก็ที่ผมใส่แบบนี้คือผมต้องการ crit damage แล้วก็แอมด้วยนะครับ ก็เลยใส่สองข้างไม่เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นคอนะครับ ไส้งู ม่วง แมคคิเลต3เนาะ อันนี้แอม5 crit damage 4แล้วก็เคออสไปบวก5นะครับ stack มันก็จะได้ประมาณนี้เลยขนทองบวก10นะครับ ขนดำบวก10ครับ ผ้าคลุม คุมไฟ มินทิวนะครับ อันนี้เคออสบวก4ครับ แล้วก็เข็มขัดไฟบวก10เหมือนกัน ทาริสไม่มีครับ แต่ยังไม่มีเงินไปซื้อใหม่เลย ยังไม่ได้ตีใหม่เลย แล้วก็แหวน critical ring บวก3นะครับ Chaos บวก4อันนี้ก็แตกไปเพิ่ง Chaos มาใหม่ เพิ่งได้บวก4อันนี้แตกตอนแรกบวก6ทั้งสองข้าง อันนี้แตกผมก็เลยมาใส่นี่เลย ขึ้นบวก7ได้ อันนี้ก็นี่แหละครับ critical ring บวก3อันนี้ Chaos 7เนาะ แล้วก็จะเป็นแหวนไทยแลนด์ครับ ยังไม่ได้ไปไทยแลนด์อเวครับ ต้องหาตังค์อีกพักใหญ่ แล้วก็ นี่ครับแหวน105แทมปัสก็ยังไม่มีตังค์เหมือนกันครับ ค่อยขยับทีหลังครับพองนี้ของแพง ประดับครบแล้วชาม ผมใส่แค่นี้นะ เมื่อก่อนผมซื้อมาเท่าไหร่นะ มัน100กว่า M มั้งอันเนี้ย ผมก็เลยมี100กว่า M ผมก็เลยซื้อ เก็บมาได้ก็เลยซื้อ อยากได้แค่ Attack มันก็ Defense 8 เลือด 35 ได้ M 1ก็ซื้อมาใส่ให้มันครบไปงั้นแหละครับ แล้วก็ประดับครบแล้วนะครับ โมไซค์ผมบวก15นะ ยังไม่ได้เจาะอะไรเลยครับ เดิมๆเลย ส่วนอาจจะเป็นชุดเริ่มจากหัวแล้วกัน หัวบวก10นะครับ บวก15ไม่ขึ้นสักที คี damage 40นะครับ เสื้อ บวก15 M 7ยัด Defense 2รูนะครับ แล้วก็ Divide 3เท้า บวก15 M 8 Defense 70 Divide 3เหมือนกันครับ แขน บวก10นะครับ M 8 Off Attack 2รูครับ ได้ Attack 90นะ แล้วก็ดาบ ผมใส่ดาบ Archidium นะครับ Archidium บวก17 คี damage 38นะ แล้วก็ Divide 3ธนูผมก็ Archidium นะครับ Archidium คี damage 38 Divide 3เหมือนกัน นี่เลยของก็ประมาณนี้ ส่วน costume ผมใส่นี้นะ ยัด Attack 3รูเลย <laughs> งบน้อยครับ เราสายงบน้อยเนาะเราก็ทำประมาณนี้ เดี๋ยวมีตังค่อยขยับครับ อันนี้ของฟรีนะครับ กิจกรรม อันนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ ประดับที่ไว้เปลี่ยนผมยังไม่มีอย่างอื่นเลยนะ ผมมีแค่อันนี้กำไลดูดเลือดกับสร้อยดูดเลือด เอาไว้สลับเฉยๆถ้าเรายืนไม่ไหว ส่วนรูนนะตอนนี้ที่ผมเรียนได้ ผมเรียนได้แค่นี้เองนะ ยังไม่สุดเลยนะครับ Defense Attack Rate Attack อันนี้ผมเรียนมาเฉยๆ อาจจะลบทิ้ง แล้วก็ HP Absorb นี่สำคัญนะครับ แล้วก็ Defense รูนยังไม่สุดนะครับ ต้องเก็บ รูนให้หมด สวมใส่ผมก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่สงสัยเนาะว่าอยากเห็น สวมใส่แบบละเอียดเนี่ยก็ประมาณนี้เลยของผมมีแค่นี้เลย แล้วก็ แนวทางที่จะไปต่อนะครับ แนวทางที่จะไปต่อของผมนะ คือ ผมจะเปลี่ยนหู ให้เป็นแวม บวก9เหมือนกัน คู่นี้ แล้วก็จะ เจาะ Chaos นะครับ Chaos ทั้งคู่นี้ มันจะได้ค่าฟ้าเราเพิ่มนะ แล้วก็กำไลตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นกำไล ไฟบวก8นะครับ แล้วค่อย Chaos นะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้า Chaos ก็ไม่จบเนาะ แล้วก็อันนี้ ใจจริงก็อยากจะได้ crit damage ที่มันเยอะกว่านี้ครับ แต่ผมลงไปหลายรอบแล้ว หามันไม่ได้ ก็เลยเดี๋ยวลองดูอีกดีถ้ามันไม่ได้จริงๆ ผมก็จะเจาะอันนี้แหละครับ Chaos ตัวนี้ไปเลย สร้อยงูก็คง ใช้อันนี้แหละครับ ถ้ามันยังไม่เจอดีกว่านี้เนาะ ก็บวกอันนี้ไปก่อนเรื่อยๆ แล้วก็จะขยับอะไรอีกอ่ะ ให้ต้องไปหาทาริสมาใส่นะครับ แล้วก็ผ้าคลุม ตอนนี้ ผมยังไม่ Chaos เพิ่มเพราะว่าผมจะขยับเป็นอาคิเดียมนะครับ ต้นทุนน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่า M ก็ผมก็ใกล้ได้แล้วล่ะครับ เก็บมา นานลงดัน ฟาร์ม เก็บเงินอย่างเดียวเลย นี่ดูดิผมลงดอกเขียว นั่น135เขียว เก็บดอกม่วงขายเนี่ย ดอกละ 70-80 M อย่างเงี้ยครับ วันหนึ่งได้วันละ3ดอก4ดอกเนี่ย ก็หลายร้อยนะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ อยากรวยให้ฟาร์มครับ เจ๊งอะตีบวกแน่นอน แล้วก็ เนี่ยแหละครับ ของสวมใส่ประมาณนี้เลยเนาะ ขยับหู ขยับผ้าคลุม แล้วก็แหวนนี้น่าจะทีหลังครับ แหวนทำ Thailand Awake อะ ผมจะทำทีหลัง แต่ อย่างแรกผมจะทำคือหู สองหูนี่ กำไลแล้วก็ผ้าคลุมอะคิเดียมนะครับ มีอะไรอีก ไม่มี ที่ผมไปฟาร์ม ดันเขียวอย่างเดียวเลยนะครับตอนเนี้ย เนี่ย ดู ที่ผมฟาร์มมาแล้วผมก็ฝากขายไว้ เนี่ย วันนี้ผมก็ได้มา4ดอกแล้วนะ 4ดอกก็200แล้วครับ ถ้าขยันลงอีกสักหน่อยได้อีกสักดอก2ดอกนี่ก็300กว่า M ละ คือผมจะลง เก็บ เงินไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวเราก็ขยับค่อยๆขยับทีละชิ้นทีละชิ้น ของที่ผมใส่ประมาณนี้ แล้วก็ status ที่ผมได้ก็จะประมาณนี้นะ Attack อยู่ที่ 2,800 นะครับ Critical Rate 54 เนาะ Critical Damage 249 ครับ Amp 60 Defense ผมได้ 3,000 นะครับ Defense Rate 5,300 แล้วก็ค่าหลบ 2,200 สำหรับสาย Dex เนี่ยสาย Dex นะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อัปเดตสวมใส่เดือนเมษา ปี 2565 เนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมอัปเดต ไม่ใช่ดิ ถ้าผมอัพของแล้ว เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ว่าผม อัปเดตอะไรไปมั่ง แล้วก็ status ตัวละครที่ผมได้จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์ บอกอยากให้ทำคลิปนี้ ว่าอยากดูคลิปนี้ อยากดูสวมใส่อัปเดตผมก็ ขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์ แล้วก็ ถ้ามีอะไรสงสัย เกี่ยวกับ ประดับผมหรือว่าอยากจะ ถามอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ